มาคุยกับใครอะยิ้มหน้าบานเนี่ย
คุยกับเพื่อน
โอ้ไม่ธรรมดานี่หว่ามาคุยกับหนุ่มด้วยหนุ่มที่ไหนเนี่ย
หนุ่มมารู้จักกันมานานแล้ว
อายุเท่าไหร่
อายุก็ในเราสี่ห้าสิบอะ
อาม่าเท่าไหร่ละ
ห้าสิบกว่า
วันนี้ห้าสิบกว่าแล้วแพ้แดดไปเนี่ยไม่หนังเหี่ยวจังอะ
ใช่ เบนไอ้อาม่าอยากได้สติกเกอร์น่ารักน่ารักนะไปซื้อที่ไหนอะเบนหาซื้อให้อาม่าหน่อยสิ
ไม่ยากเลยมากก็ใช้ไลน์โบนัสซื้ออะ
ฮะไดโลนัทเหรอ
กินไปจิบกาแฟไป ไลน์โบนัสเขาเอาไว้ซื้อพวกนี้แหละทีมพวก item เกมพวกสติกเกอร์ไลน์อ่ะ
แล้วอาม่าจะไปเอาไลโบนัสมาจากไหนอะ
ตอนนี้ happy เขาออกซิมมาใหม่นะซิม happy ไว้ไลน์แค่อาม่าใช้ครบหนึ่งร้อยบาทนะอาม่าก็ได้ไลน์โบนัสไปง่ายๆสิบห้าบาทฟรีๆแล้วจะโทรจะเล่นเน็ตจะส่งข้อความก็ได้ไอ้ไลน์โบนัสเนี่ยแหละอาม่าเอาไปซื้อติ๊กเกอร์น่ารักน่ารักนะเลือกกันเลย
แล้วอาม่าจะเอาไดโบนัสเนี่ยไปซื้อได้ยังไงอะ
ขั้นแรกนะเราต้องเช็คไลน์โบนัสเราก่อนกดดอกจันหนึ่งศูนย์หนึ่งดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกมา เห็นไหม ส่งมาให้เราดูละนี่เป็นไงของเบ๊นมีไลน์โบนัสอยู่สามสิบบาทจากนั้นก็เข้า store dot line dot me แล้วเราก็ใส่อีเมลกับ password ที่เราลงทะเบียนไว้กับ ไลน์ Account แค่นั้นเองว่าง่ายไหม
ง่าย
ทีนี้นะอาม่าจะเลือกซื้อทีมซื้อ item เกมหรือว่าสติกเกอร์ไลน์นะก็เลือกได้ตามใจชอบเลย
อาม่าอยากได้สติกเกอร์อย่างนี้
โอเคมาเดี๋ยวเบ๊นจัดให้ส่วนการชำระเงินนะก็ง่ายมากเลยมาชำระผ่าน Pay via ดี แท็ก อะแล้วอาม่าก็ใส่เบอร์มือถือลงไป แล้วก็รหัสยืนยันผ่าน เอส เอ็ม เอส สี่หลักแค่นั้นเองเท่านี้อาม่าก็จะมีสติ๊กเกอร์ลายน่ารักน่ารักส่งให้กับคนรู้ใจอาม่าแล้วนะ
ไอ้ซิมไว้รุ่งไว้ไรอ่ะไปซื้อได้ที่ไหน
โอ้โหเสียงหลงเลยเขาเรียกว่าซิม happy ไว้ไลน์ก็ซื้อได้ตามร้านขายมือถือทั่วไปอะ
ไอ้เบ๊นไอ้สรุปแล้วนะเอ็งคุยกับมาอีกแล้วใช่ไหม
ถ้าไม่ใช่เบ๊นแล้วจะเป็นใครครับมา แหมนับวันยิ่งน่ารักขึ้นนะเราเนี่ยฮะ
ไอ้เบ๊นไอ้